ออกเดินทางแต่เช้าตรู่บิจิกาเราพร้อมจะไป จุดหมายของเราวันนี้คือคาเฟ่แมวทั่วไทย เริ่มที่ร้อยเอ็ดเมืองเล็กแต่น่ารักแม่แมววิ่งมามาหน้ากอดหน้าฟ้าสดใส บิจิกาโรตะลุยคาเฟ่มาสี่จังหวัด
เที่ยวคนเดียว สามวัน สองคืน เดินทางจากสุรินทร์ไปร้อยเอ็ด อุดร หนองคาย และโคราช ไว้เล่นกับแมวเหมียวที่คาเฟ่แมว ในคลิป Bggaro's ตะลุยคาเฟ่แมว สี่ จังหวัด
อันนี้ออกตีห้าสิบห้าใช่ไหมฮะ
ครับผม
ซื้อตั๋วตรงไหนฮะ
ตู้เอซี
อ๋อโอเค
เช้าวันนี้การเดินทางของผมก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ผมเริ่มต้นการเดินทางจากสุรินทร์ด้วยรถโดยสาร มาถึงที่จังหวัดร้อยเอ็ดในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ยังไม่ทันไรฝนก็ตกลงมาอยู่พักใหญ่ สำหรับเป้าหมายของผมในวันนี้ ก็คือการไปแวะเที่ยวที่หอโหวต หนึ่งศูนย์หนึ่ง และคาเฟ่แมวใกล้ๆ ซึ่งผมมีเวลา สี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังจังหวัดอุดรธานี
อันนี้ ปั๊มปตทที่อยู่ใกล้สุดนี่อยู่ไกลไหม
ปั๊มปตท
ครับปั๊มปตทที่มันมีเซเว่นมีอเมซอนอย่างเงี้ย
ปั๊มปตทอเมซอน
อยู่ ครับที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้มีไหมฮะ
ไม่มีมีจะมีอยู่ถัดไป สองไฟแดงครับ
ออกไฟแดงเนาะ
แล้วก็อ่า
จะอยู่ไปทางไปทางทางหอโหวตไหม
อ่านั่นแหละครับ มันจะมีอยู่ปตทหนึ่ง
อ๋อ ไกลไหมเนาะ <laughs> อันนี้พี่วินมอไซค์เหรอครับ
ก็ ครับ
งั้นขับพาผมไปหน่อยแล้วกัน
ผมเบอร์ปิกอัพขึ้นบดินทร์ครับ
อ๋อ ครับ
แม้ว่าผมจะค่อนข้างระวังเรื่องอาหารก่อนการเดินทาง แต่ก็ยังมีพลาดกันได้ ด้วยเหตุนี้ผมจึงต้องรีบแก้ปัญหาท้องไส้ของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อที่จะเที่ยวได้อย่างสบายใจ การเลือกกินอาหารเช้าง่ายๆในเซเว่นดูจะเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัย
โอเคนะหลังจากที่ เดินออกจากปั๊มปตทใกล้ๆนะครับผม ก็รู้สึกท้องไส้ดีขึ้นมานะครับ เราก็ได้กินมื้อเช้านะครับเป็น แซนด์วิช จากเซเว่นเหมือนเดิม นะฮะ ต้อง save ท้องไส้เอาไว้นะเวลาเดินทางนี้นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลัง เดินไปที่หอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเดินถูกทางหรือเปล่า มองไม่เห็นนะฮะจากตรงนี้ แต่คิดว่าน่าจะเลี้ยวมาทางนี้นะฮะ โอเคขณะนี้ก็เป็นเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที นะครับผมโอเคมองเห็นหอโหวตแล้วครับ ผมก็จะ ขึ้นไปนะครับคาดว่าตอนนี้เขาก็เปิดแล้วนะครับผม จากที่ดูกำหนดในเน็ตนะฮะ เวลาเปิดของหอโหวตนี่ก็คือ เก้าโมงครึ่งนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ แต่เขาก็จะเปิดจำหน่ายตั๋วตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา นะครับดูเหมือนว่าจะสามารถจองออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ด้วยนะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ไม่รู้ว่า คนเยอะหรือเปล่า จุ๊บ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  แต่ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่หอโหวตแล้วนะครับผม ผมก็จะเดินเข้าไปนะฮะ
หอโหวด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหอคอยสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร สัญลักษณ์ของจังหวัดที่สะท้อนถึงความเจริญ และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่มาของชื่อหอโหวดมาจากโหวด เครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสาน ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ด และถูกนำมาออกแบบเป็นรูปทรงของอาคาร ภายในหอคอยจะแบ่งเป็นพื้นที่ใช้สอยจริงจำนวน สิบสอง ชั้น และชั้นบนสุดคือชั้น สามสิบห้า
ครับ
คนเดียวเนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเอาใบนี้จ่ายเงินค่ะเคาน์เตอร์ซ้ายมือค่ะเดินเข้าไปได้เลย
อ๋อ
ด้านในมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอีสาน จุดเด่นก็คือจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองร้อยเอ็ด และบึงพลาญชัย สถานที่สำคัญที่ต้องมาเยือนหากมาเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ใช้ คิว อาร์ Code ที่บัตรสแกนเลยนะครับ ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเชิญซ้ายมือเลยนะครับ
ที่ชั้น สามสิบสี่ เป็นจุดชมวิวนอกอาคารเอาท์ดอร์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และยังมีสกายวอล์กที่ชวนให้หวาดเสียวกว่าที่คิด ชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธมิ่งเมืองมงคล พระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
ลงลิฟต์ชั้นที่ยี่สิบเก้า
ที่ชั้น สามสิบ จะมีร้านอาหาร และชั้น ยี่สิบเก้า จะมีเป็นร้านขายอาหารว่างและเครื่องดื่ม มีห้องน้ำให้บริการ ส่วนร้านขายของที่ระลึกสินค้าพื้นเมืองจะอยู่ที่ชั้น สาม
ดูได้นะคะ งาน handmade ก็อลูมิเนียมค่ะ
ผมนั่งแกร็บวินไปยัง Hippie Cat Cafe คาเฟ่แมวจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งอยู่ห่างไปเพียง สาม นาที
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ อ่า โอเค สั่งอาหาร นี่ก็จะเป็นเมนูพวกเบเกอรี่อย่างเดียวใช่ไหมครับ
เออเป็นเป็นน้ำฮะส่วนใหญ่จะเป็นเมนูน้ำ
อ๋อ เป็นน้ำ อันนี้คือ กองทัพแมวนะ โอ้โหเพียบเลยฮะ ดูดิดูดิ อืม มีวิเชียรมาศสีทองด้วยนะฮะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ลงมา
อืม
ค่ะ
ครับ
สำหรับในช่วงบ่ายจะเป็นการเดินทางสู่จังหวัดอุดรธานี และแวะกินมื้อเย็นที่เพชรคาเฟ่อุดรธานี